การที่มนุษย์จะอยู่กับธรรมชาติและมีแรงบันดาลใจในการพัฒนาทรัพยากรที่มีอยู่ เพื่อที่จะหารายได้มาจุนเจือครอบครัว จากการแปรรูปสินค้าและทรัพยากรที่มีภายในชุมชน ให้กลายเป็นสินค้าที่มีมูลค่าเพิ่ม สินค้าในชุมชนจะเป็นสินค้าที่แปรรูปจากทรัพยากรที่มีอยู่ เพื่อลดต้นทุนในการผลิต และถือเป็นการจัดสรรทรัพยากรอย่างมีคุณค่า การแปรรูปทรัพยากรที่หลายคนมองข้าม การนำเศษวัสดุทางเกษตรหรือผลผลิตเกรดรอง มาแปรรูปให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่า สามารถสร้างรายได้ให้กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ไร่แสนดีเกษตรทฤษฎีใหม่ มีการใช้แนวคิดในการผลิต การแปรรูปจากทรัพยากรเพื่อลดต้นทุน รวมถึงการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีใหม่ๆ มาใช้ในการผลิต เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและความน่าเชื่อถือ จากแนวคิดที่เรียบง่าย ใช้วัตถุดิบในท้องถิ่น ลดของเสียและต้นทุนอย่างยั่งยืน การนำทรัพยากรมาใช้ให้เกิดประโยชน์ เป็นการสร้างความสุขให้ทั้งเกษตรกรและผู้บริโภค รวมถึงเป็นการส่งต่อคุณค่าและวิถีชีวิตเกษตรกรรมที่สมดุลอย่างมีความหมาย สถาบันวิจัยวลัยรุกขเวชของมหาวิทยาลัยมหาสารคาม เป็นแหล่งเรียนรู้ธรรมชาติและภูมิปัญญาท้องถิ่น สถาบันแห่งนี้มีการนำองค์ความรู้ด้านธรรมชาติและภูมิปัญญามาเชื่อมโยงกัน ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาพืชสมุนไพร การอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพ การฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติให้เกิดประโยชน์สูงสุด รวมถึงการวิจัยและทดลองเพื่อพัฒนาชุมชน และในอนาคต สถานที่แห่งนี้อาจจะเป็นสถานที่แหล่งท่องเที่ยวเชิงการศึกษา สามารถสร้างรายได้ และเป็นเครื่องมือพัฒนาสถาบันได้ในระยะยาวได้อีกด้วย การเสริมสร้างบรรยากาศทางวัฒนธรรมทางศิลปะ และการจัดนิทรรศการงานศิลปะหรือรูปปั้นประติมากรรมที่สื่อถึงเอกลักษณ์ของท้องถิ่น เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาในอนาคต